ที่มันยาวๆใช่ปะ
ยาวๆใหญ่ๆตกใจเลยก็มันจริงอ่ะอ้ายมีคนยิงเกือบตายอ่ะอุ๊ย
เฮ้ย เออ เอ้ยก็ซีซั่นใหม่แล้วเอา สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ เล่นด้วยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เล่นสองคนเนาะ เมื่อกี้เล่นสี่คนมันไม่ได้ฆ่าใครเลยอะ
อ๋อ ขาโบ๊ะเลย
อะไรหรอ
อ๋อชุดในเกมอะครับ
ไปเนาะ
โอเคโอเค
แบกด้วยนะคะ
ครับได้ครับ
แบกสาวบ่อยปะเนี่ย
ไม่เคย เสร็จกู ปกติเล่นบ่อยไหมครับ
ก็ก็เล่นทุกวันนะคะ แต่ก็ไม่ได้ งอมแงม
ชื่ออะไรครับ
แต่ก็เล่น ชื่อไอซ์ค่ะ
อืม
ชื่อพี่เบสใช่ไหมคะ
ใช่ครับเบสครับ
หนูอ่ะรู้จักพี่ หนูตามมาจากตีมไง
เฮ้ย
เพจพี่อ่ะ
อ๋อส stream เมื่อเดือนที่แล้วอะนะ
ใช่ หนูเคย add ไปครั้งหนึ่งไง แล้วตอนนั้นพี่ไม่ว่างอ่ะ พี่เล่นกับเพื่อนเปล่า
อ๋อ
ก็เลยไม่เคยไม่เคยได้เล่นสักที
เดี๋ยววันนี้พี่แบกนะ
ได้เลย
กูตายเฮ้ย
หึช่วงนี้ stream อยู่ไหมคะ
ช่วงนี้ stream Apex อยู่ใน YouTube ครับไม่ค่อยได้เล่น pubg แล้ว
อ๋อ ค่ะ โอ๊ย ไม่มีของเลยอ่ะ
โอ้โห
อุ๊ย มีคนยิง โอ๊ย หนูไม่เห็นอ่ะ ไม่ มันมีกี่ตัว
บอทบอทบอทไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ เมื่อกี้หนูเห็นสองตัว
ใช่ใช่สองตัวตายแล้วตัวหนึ่ง ถ้าอยากได้คิวก็เมากับพี่นะ แล้วชื่ออะไรนะ
ชื่อไอซ์ เมื่อกี้หนูก็บอกไปครั้งหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอ
โห สาวเยอะอดีเลยจำไม่ได้
เฮ้
ใช่ไหม
ยใช่เปล่า
ใช่ พี่เบสสาวเยอะใช่ไหมล่ะ
คิดไปเองถ้าอยากได้คิวเมากับพี่นะ
อุ๊ย เอาอะไรอ่ะ
ชิบหายเดี๋ยวช่องบิน ปกติอยู่แรงอะไรอ่ะ
น้องเล่นไม่โหดอ่ะ เล่นไม่ค่อยเป็น แค่เล่นสนุกสนุก
อ๋อ เดี๋ยวพี่สอนเอาปะ
ได้เลย เอาคูณหกไหมคะ
เอาครับเอา
คูณหกอยู่ตรงนี้
ที่ที่มันยาวๆใช่ปะ
ยาวๆ ใหญ่ๆ
เฮ้ยตกใจเอ้ยโทษโทษ
<laughs> ตกใจเลย ก็มันจริงอ่ะ
อ๋อเอามามาพี่ใช้พี่ใช้ ขอบคุณครับ
อุ๊ย หนูเจอคน น่าจะบอทอะ
โอ้ my god เก่งจังเลย
มันบอทไง
แล้วน้องไออายุเท่าไหร่อ่ะ
ปีนี้ ปีนี้ไอซ์จะสิบเก้าอะค่ะ สิบแปดอยู่จะสิบเก้า
อ๋อ เด็กกำลังโตเฮ้ย
พี่เบสนะคะ
อะไรนะ
อะไรเด็กกับมาโต พี่เบสอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเอ็ดครับถ้าถ้าพี่อัดคลิปลง YouTube จะเป็นอะไรบ้าง
ไม่เป็นไรค่ะ ทำ YouTube เหรอ
ใช่ถ้ามีคนมาจีบน้องไอนี่ทำไงเนี่ยถ้าพี่ลงอ่ะถ้ามีคนมาขอวาร์ปอ่ะ
ก็ให้ว้าไปดิ
ไอ้เหี้ย เสร็จกูเฮ้ย
ไอ้ไม่ได้
ไปหาคนกันไหมน้องไอ
อ้ายมีคนยิง
บอทเปล่า
บอดแน่เลย เกือบตายอ่ะ
เออ
พี่เบสไม่ตามหนูอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวไปตามนะคะ
คูณหกอยู่นี้เอาไหมคะ
ไม่เอา
<laughs> เสียงใครอะ
เสียงพี่เองเสียงพี่เอง
เสียงใครอ่ะ
เสียงพี่ได้แหละ
<laughs> มี มีหลายเสียงเหรอ ตลกอ่ะ
โอ้ ได้หมวกสามแล้วเหรอ
ได้หมวกสาม
เฮ้ย
อ้อยฝนตก
ทำไมอ่ะ
บรรยากาศนี่แบบ อืม
<laughs> บรรยากาศดีนะ
อุ้ยมีเวสป้าด้วยเหรอ อันนี้รถอะไรอะน่ารักอ่ะ
มามาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พาเที่ยวอ่ะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องไอซ์ไปเที่ยว
หนูอ่ะน่ารัก
น้องไอซ์อยากไปเที่ยวตรงไหนอะระระวังกระสุนปืนนะ <laughs> โอ้ย
ไป อุ้ย อุ้ย ไปที่มีคนไม่ได้
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
อยากบวกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โหดไหม
โหดโหด
อยากบวกแล้ว
โหดแต่เสียงเอ้ย
อุ้ย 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 หนูตก เอ้า เอ้า อะไรอ่ะ
โทษทีโทษที
<laughs> เอ้า มัน มันมองไม่ค่อยเห็นคนเนาะ เวลาฝนตกอ่ะ
ใช่
เขาไปแอบ เขาแอบไปอยู่ไหนกัน
แต่ แต่พี่เห็นความรักชัดเจนเลยนะตอนเนี้ย
ความรักอะไร
หยอกหยอก
ความรักของพี่อะเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย airdrop airdrop อยู่ตรงขวาเอาไหม
เราเดินดีกว่าปะ แล้วน้องไอซ์ไม่มีแฟนหรอครับ
ทำไมอ่ะ ถามทำไม ไปจีบเหรอ
เดี๋ยวพี่โดนต่อยทำไงอะ
บ้า ไม่มี ข้างหน้านี่เหมือนจะมีคนนะคะ มีรถจอดอ่ะ
เฮ้ย
อุ๊ย
มีเสียงปืน
ตรง airdrop มีคน
ใช่ใช่ระวังนะครับ
ไม่กล้าไปอ่ะ ไม่ไปแล้วได้ไหม
อุ๊ย น้องไอซ์หนาวเปล่า มามาเอาเสื้อที่พี่มาเอาเสื้อเอาเสื้อไป
ก็หนาวอยู่ใส่ ขอบคุณค่ะ
โอเค
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยมีรถมา
หนูกลัวมันดัก
นอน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 
อุ้ย พี่เบสอย่าเพิ่งยิง กลัว ตายหมดแล้วเหรอ
ยังยังยัง โอเคโอเคหมดหมดหมด
เก่งจัง
เอาเอาเอา
อุ้ย อุ้ย อยู่ข้างล่างอีกหนึ่งตัว เหมือนเป็นบอทเปล่า
เอา
เดี๋ยวหนูยิง
เอา
อ่า พี่เบสไม่ให้หนูเลยอ่ะ
เอาขอโทษขอโทษครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่งแล้ว ตายตายตาย
เหลืออีกห้าตัวเองอ่ะ
ใช่เหลือห้าตัว เฮ้ยนี่ไง เอาตัวนี้บอทเหรอ เอาได้เฉย <laughs>
เก่งจัง
ระวังนะครับตัวเอง
เสียงน่ารักเนาะ
ตัวจริงพี่ตัวจริงพี่ก็น่ารักเหมือนกัน
ไม่ ใครบอก บอกเองปะ
พี่ พี่นี่แหละบอก บอกตัวเอง
เหลืออีกสองตัวเองอ่ะ
ระวังระวังมาทางซ้ายหน่อยได้ปะ
หืม
มาทางซ้ายหน่อย ใจเราจะได้ตรงกันไง
ซ้าย อะไรเนี่ย หนูก็วิ่งไปทางซ้ายอ่ะ
<laughs> ละเล่นละเล่นหยอกมาเข้ามาในร่มกันเดี๋ยวเป็นหวัดแล้ว
พี่เบสไม่มีแฟนเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ไม่มีแฟนแต่สาว ไม่มีแฟนแต่สาวเยอะใช่ไหม
นี่ไงสาวพี่อะเล่นกับพี่อยู่เนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ย
อุ๊ย อุ๊ย หนูโดนยิง
หลบมาก่อนหลบมาก่อน
หลบแล้วมันอยู่ที่นะคะ เอ็น โอ้ย
พี่เห็นแล้ว
โอ้ย มันอยู่ตรงไหนอะ มันนอนเหรอ
ไม่รู้อะหลังต้นไม้ปะ เฮ้ย โฮ้ย โห
โอ้ย
ยนอก
โอ้ยพี่เบ
วิ่งมาหาพี่ได้วิ่งมาหาพี่ได้มา
ส ไปอยู่ข้างในบ้านกันเถอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อน
ปลอดภัยกว่า มียาไหมคะ
มีครับมีครับ
เฮ้ย มันปาระเบิดพี่เบส มันเหลือกันสองคนน่ะ หนูเห็น
ใช่ใช่
รอยเท้าสอง
เอาไม่น็อก เอ
โอ้
ชนะ
เฮ้ย
<laughs> ชนะได้ไงวะเนี่ย
นึกว่าจะตายแล้วอ่ะแต่หนูน็อกอ่ะ <laughs> มัน น็อกอ่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยวพี่ไปชุบปะ
แต่ได้หนึ่งตัว เมื่อกี้ได้หนึ่งตัว
โอเค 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 โอเคผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับผมนะ <laughs> โอเค เราไปเจอกัน อี พี หน้ากันเลยครับ
แตก สวยพี่สวยเอ้าคนในแคนไม่มีนี่หว่าลืมไปต้องพูดเอง